กลับมาอีกครั้งกับ Ascended Mythic Drop อาวุธที่ทุกคนรอคอย มากับปืนระดับ Mythic สุดเท่กับปืน Fennec Ascended และมาพร้อมกับตัวละครสุดเท่อย่างอาร์เทอรี่มาในรูปแบบของกงล้อมรณะเองนะครับผมเฮ้ยก็ปืนได้กลับมาอีกแล้วทุกคนโอ้โหตัวของปืน Fennec แดงนะครับผมเป็นปืน Mythic กระบอกแรกนะที่เข้ามาในเกมนี้นะผมแล้วก็ได้กลับมาในเกมนี้นะทุกคน
แล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับผม คือตอนมันมาล็อกแรกผมก็ไม่มีเงินเติมมันอีกแล้วนะเหมือน MX9 เลยนะครับโอ้โหซ้ำรอยเดียวกันเลยนะครับผมเลยต้อง
มาเติมในรอบนี้บอกเลยว่าเติมชุดใหญ่ไฟกระพริบด้วยบอกเลยว่าเป็นปืนระดับ Mythic กระบอกแรกที่โคตรเท่เลยนะคนเป็นปืน Fennec นั่นเองนะครับผมแล้วก็เวลาสังหารศัตรูเนี่ยก็จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ไปเรื่อยๆนะผมนี่เห็นไหมแล้วก็พอ kill ครบ8ตัวก็นี่โอ้โหไอ้9ตัวเป็นสีแดงนะครับผม12ตัวเป็นสีน้ำเงินโอ้โหโคตรสวยทุกคน แล้วก็จะมีนี่นะผมเป็นตัวละครที่คู่มากับปืนเลยนะผมตั้งแต่ตู้แรกนะครับค่อนข้างเท่เลยนะทุกคนแล้วก็ของที่เหลือเนี่ยจะเปลี่ยนหมดเลยนะผมก็จะมีเป็นตัวของ skin นี่นะครับผมเป็นตัวของ skin ASM10 นั่นเองครับบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวของนี่เลยนะครับเป็นcalling card ระดับ Legendary นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวของ Wingsuit เองนะครับเป็น wingsuit ที่บอกเลยว่าโคตรเท่โคตรสวยทุกคนแล้วก็จะมีนี่นะผมเป็นท่าเต้นนะครับเป็นท่าที่โดดขึ้นบอร์ดแบบเท่ๆไปโอ้โหตึงเกินปุยมุ้ยนี่ควงบอร์ดด้วยแล้วก็จะมีนี่นะผมเป็นตัวของระเบิด EMP นั่นเองนะครับผม แล้วก็อย่างต่อไปเนาะเป็นตุ้งติ้งนะตุ้งติ้งค่อนข้างสวยเลยนะครับผมนี่ เป็นฟันเฟืองทุกคน บอกเลยว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวของ skin ฮอนเองนะครับบอกเลยว่า skin ออกแนวแบบม่วงๆชมพูชมพูนะทุกคน และชิ้นสุดท้ายนะผมเป็นตัวของนวมเองนะครับบอกเลยว่าคนหล่อเท่ทุกคนก็วันนี้นะครับผมจะมาสุ่มตู้ของตัว Fennec Mythic กระบอกนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าจะสุ่มธรรมดานะผมมันก็ไม่คุ้มกับที่ปืน Mythic ได้กลับมาใช่ไหมทุกคนวันนี้นะครับผมทุกคนดูไปที่ CP ผมนี่เลยนะครับ 1,215 CP นะครับ ก็วันนี้นะ ผมจะมา เขาเรียกว่าผมต้องการปืนเป็นหลักนะครับผม ก็คือจะมาสุ่มเพื่อเอาปืนนะครับผมก็มาดูกันอีกทีว่ามันจะหมดตู้หรือเปล่านะครับผม ก็ไว้เดี๋ยววันนี้จะไปสุ่มกันเลยนะครับผมก็ 16,000 CP ก็เดี๋ยวตอนสุ่มเสร็จเดี๋ยวผมจะบอกนะว่าหมดไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผม ก็ก่อนที่จะสุ่มนะผมขอคนละ1ไลค์ก่อนนะครับผมแล้วก็ใครเข้ามาดูใหม่ยังไม่กดตามก็ฝากกดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วก็กดกันเลยมาทุกคนมา 25 CP แรกนะครับผมจะออกอะไรกดไปเลยละกัน มาจังหวะนี้ออกอะไร25 CP แรกได้เป็นตัวของตุ้งติ้งมานะผมรอบต่อไปเลย60 CP มา จะออกอะไรจะออกอะไรโอ้โหออกเป็นนวมมานะผมโอ้โหบอกเลยว่า ค่อนข้างสวยนะนวมอันนี้นะผม ไปชิ้นต่อไปผมคิดว่าผมจะได้เป็นตัวของล่มแน่นอน 120 CP นะครับผมไปล่มแบบรอๆเฮ้ยไม่ออกล่มว่ะโอ้โหไม่แตกต่างเท่าไหร่ออก EMP Prism นะครับผมค่อนข้างได้อยู่นะครับ ไป ชิ้นต่อไปนะผม240 CP มาท่าเต้น ผมว่าท่าเต้นแน่นอนเฮ้ยหรือปืนวะเฮ้ยฮอมาแล้วอ่ะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวฝั่งนี้ฝั่งปืนโดนไปหมดแล้วนี่เห็นไหมทุกคนฝั่งปืนโดนไปหมดแล้วต่อไปออกอะไรออกปืนแน่นอน ไปโอ้โห ยังไงก็ออกปืนนะผม300 CP ผมไม่ออกปืนว่ะโอ้โหออกท่าเต้นเกินปุยมุ้ยอะไรครับเนี่ยรอบต่อไป700 CP นะผมสุ่มไปเลยได้อะไรได้อะไรลมเอ้ยตุ้งติ้งเอ้ยไม่ใช่ตุ้งติ้ง calling card นะผมบอกเลยว่า calling card ค่อนข้างสวยเลยนะครับนี่บอกเลยว่าโคตรสวยนะครับผมมีไฟขยับได้ด้วยนะครับ ไปรอบต่อไป 1,100 CP โอ้โห 1,000 แล้วหรอเนี่ยไวจึง ไปลอยไปลอย ยังไงอุ้ยเกือบออกปืนเฟนเนตออกก่อนทุกคน นั่นมันเป็นตัว skin ปืน AM10 นะครับผม รอบต่อไป มันจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากปืนแล้วแหละ <laughs> อย่าออกลมนะ โอ้โห อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย รอบต่อไปอ่ะ ยังไงทุกคนคิดว่าอะไรตัวละครกับปืนผมว่าปืนโอ้โห 2,900 CP ต้องปืน นยังไงก็ปืนจริงๆ ตัวละครครับ ตัวละครโอ้โหไปใส่ไป เท่ๆทุกคน เท่จัดๆนะครับผมนี่ รอบต่อไปรอบสุดท้าย 4,600 CP โอ้โหค่อนข้างเยอะใช้ได้เลยนะครับผมแต่ว่า ถ้าใจเรามัน มันอยากได้อะไรคือมันไม่มีคำว่าแพงใช่ไหมทุกคน โอ้โหไป 4,600 เอ้ยใช่ 4,600 ก็ อ้าวเดี๋ยวผมกดยกเลิกเหรอไม่นี่โอ้โหออกมาแบบโคตรเท่โคตรเท่เท่เกินบุยมุย เท่จะจัดดิโอ้โห skin ปืน Mythic Fennec กระบอกแรกก็ได้เข้ามาอยู่ในมือผมแล้วนะครับผม ก็กดติดตั้งไปเลยละกัน แบบเท่ๆทุกคนก็ติดตั้งไปเลยใส่ช่อง ช่อง นี้ ช่องนี้ยังนี่เอ้ยเมื่อกี้มันแนะนำช่องไหนนะช่องหนึ่งใช่ไหมอ่ะก็ติดตั้งช่องหนึ่งเลยละกันบอกเลยว่าโคตรหล่อโคตรเท่ทุกคน คือเท่จัดๆอ่ะไปนี่กดติดตั้งอีกรอบไป โคตรสวยทุกคนนี่แล้วก็ชิ้นส่วนที่2ปลดล็อกนะผมก็คือตัวของทางด้าน เป็นตัวของบัตรนะครับผมก็ถ้าใครสุ่มปืนแดงก็จะได้ช่องตรงนี้มาแล้วก็จะมีโบนัสให้เราด้วยนะครับผมบอกเลยว่าเอาเรื่องจัดแล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมก็คือกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับ CP ยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับผม ก็คือเมื่อกี้นะผมใช้ CP ไปทั้งหมด 12,035 เองนะครับผมก็นั่นแหละ CP ทั้งหมดที่ผมใช้ไปสำหรับการเหมาตู้ปืน Fennec นะครับแล้วก็ถ้าเราใช้ CP ไปเนี่ยทุกคนก็จะได้เป็นตัวของพวกกล่องแล้วก็บัตรอัพปืนนะครับผมแล้วก็นี่อย่างกล่องเนี่ยก็จะเป็นตัวกล่องของเตอร์รามนะผมเดี๋ยวผมจะรับมาทั้งหมดก่อนนะครับนี่เลยก็คือ บัตรทั้งหมดเราจะได้เป็นทั้งหมด270ใบนั่นเองนะครับก็กล่องม่วงเป็นกล่องตัวเซอร์ลาตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็จะมีขายตามร้านค้านะผมแต่เราจะได้ฟรีมาทั้งหมด7กล่องนะครับนี่เลยแล้วก็จะได้บัตรมาทั้งหมด270ใบนั่นเองนะครับผมเอาไว้อัพพวกปืน mythic นะครับผมบอกเลยว่าใช้ CP ยิ่งใช้ยิ่งคุ้มจริงๆนะครับผมก็ใครใช้แล้วอย่าลืมมารับกันด้วยนะครับผมก็จะมี CP อยู่นะครับก็อย่างเช่น440 CP นะครับผม 1,545 CP นะครับ แล้วก็ 2,745 CP นะครับผมแล้วก็ 4,745 CP และอันสุดท้ายนะครับผมจะได้เราต้องใช้ทั้งหมด 1,545 CP ถึงเราจะได้นะครับผมก็ใครที่บอกเลยว่าเหมาตู้บอกเลยยังไงก็ได้หมดเลยนะผมแล้วก็เอาไอ้บัตรตรงเนี้ยไปอัพปืนได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับผมไม่ได้ไปลง rank ก่อนนะครับก็เดี๋ยวคลิปลง rank ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าผมเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนแล้วก็มาเหมาตู้เลยนะครับผมไม่ได้ไปลง rank ก่อนนะครับก็เดี๋ยวคลิปลง rank ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลง rank ด้วยปืน Fennec ให้ทุกคนดูนะครับผมรอติดตามชมนะครับผมบอกเลยว่าต้องจัดนะผมskin มันสวยมากๆเลยนะครับผมใครที่พลาดรอบแรกไปแนะนำให้จัดนะครับผมใครที่จัดได้ก็มาจัดกันนะผมบอกเลยว่าตัวละครก็โคตรจะหล่อเท่ skin ปืนโคตรจะสวยทุกคนบอกเลยว่าสวยจัดจ้าดก็อย่าลืมมาจัดกันนะครับผมบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มนะทุกคนปืนกระบอกแรกเลยนะกระบอกแรกเราต้องมีไว้นะครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับผมว่าอยากผมทำปืนอะไรแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบายฟิล